มาเที่ยวงานวัดที่กัมพูชานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงประเพณีนะครับ ก็มีงานวัดนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาอะไรกินก่อนนะครับ เป็นน้ำน้ำอ้อยสดอร่อยๆนะครับ มันก็ปั่นกันสดๆต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวนะครับ พอได้กินแล้วก็เออมันก็อร่อยอยู่นะอ่าเลยเด็กเสร็จแล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวนะครับปาโป่งแล้วก็ปาบอลนะครับ โอ้เด็กๆก็เล่นกันใหญ่เลยบรรยากาศก็คึกคืนนะครับปลาหนึ่งอันไม่ลงนะครับจริงๆแล้วมันต้องลงสามอันนะครับ อันนี้ไม่ลงเหลืออยู่อันหนึงนะครับ ก็ใส่ดินไว้นะ อันที่สองก็ไม่ลงอีกนะครับ เด็กๆก็ทำหน้าเซ็งกันเลยทีเดียว อันที่สามตัวนี้มันต้องลงแน่ๆเลยนะครับโหใกล้ๆเองเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับอืม อันที่สี่นะครับผมอันที่สี่มามาเล็ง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 ปุ๊บก็ไม่ลงสรุปแล้วก็ได้ขนมแค่อันเดียวงานวัดที่นู่นเขาจะมีรำวงนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นหมอลำนะครับ ก็จะมีโต๊ะอยู่โต๊ะหนึ่งอยู่ตรงกลางก็จะวนๆๆแล้วก็มีดนตรีสดสนุกมากครับ